ทีมฟาร์มปลุกพลังอินุมืดนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่น ตอนนี้ผมลง บี สาม อยู่ก็มาทำคลิปให้ดูกัน เพราะถ้าเกิดว่าเล่นไปหลังจากนี้ หก ดาวหมดแล้วมันจะดูไม่น่าเชื่อถือ ตัวนี้ขึ้น หก ดาวแล้วก็ level up ไปหนึ่ง level rune ก็เป็น rune ฟรีจาก dungeon นะครับ ใส่ artifact เลือด normal ฟรานอันนี้ก็ทำหกดาว skill สาม เต็มแล้วนะเออถ้าเกิดไม่เต็มมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยเออ rune ก็เป็น rune ฟรีเนาะ extra turn นะครับไอ rune ฟรีสี่ rune นั้นน่ะผมก็เลือก extra turn มาใส่ให้ฟาน ต่อไปคาวเกิลตัวนี้ ห้า ดาวอยู่เป็น ห้า ดาว max ใส่ rune stun หนึ่งใน rune ฟรีนั่นเอง แล้วก็อินุมืดนะครับ rune ฟรีเซตแรก ลง บี สาม ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองลงให้ดูว่ามันโอกาสผ่านเป็นยังไง จากที่เล่นดูนะ โอกาสผ่านค่อนข้างสูง แต่ก็มีตายบ้าง ลง ห้าสิบ ทีตายประมาณ หนึ่ง ทีอะไรประมาณนั้นน่ะเออรับได้ไหมล่ะ เวลาผมมาดูทีไรมันก็ผ่านตลอดนะ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็จะผ่านได้แล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยอินุมืดมักจะตายนะ <laughs> แต่ไม่รู้มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยอินุมืดผมจะตายไหมเขาเกิลก็ตายได้นะดูดิเขาเกิลเลือดก็น้อยเหมือนกันเพราะมันแค่ห้าดาวโอเคเกมนี้รอดหมดเลยมันก็ชิลเลยครับนี่ boss battle ก็เลือกบอสไปเลยแต่ความจริงช่วงแรกๆอ่ะผมเลือกติ๊กไม่กดอะไรเลยอ่ะคุณ แล้วมันผ่านครับแต่กดบอสไปนั่นแหละ ผ่านได้แบบนี้นะแสดงให้เห็นเลยว่า rune ฟรีเนี่ยค่อนข้างดีเกมค่อนข้างใจดีมากแจก rune ฟรีที่สามารถลงได้ถึงเลเวลสามเลเวลสามนี่ถือว่าค่อนข้างโหดแล้วนะทีมนี้เนี่ยลง บี สี่ ได้นะผมเคยลงแล้วเออผ่านไปแล้วด้วยมันเลยขึ้นให้ว่าสามารถลงได้อะครับใน repeat เนี่ยนะแต่เหตุที่ผมไม่ฟาร์มเป็นเพราะว่ามันมีโอกาสตายครับเคย auto บี สี่ แล้วมันตายแล้วผมคิดว่าโอกาสผ่านน่าจะน้อยนะก็เลยลดระดับลงมาเป็น บี สาม แทนมันดีกว่าแน่ๆนะถ้าเกิดว่าโอกาสตายในชั้นที่สูงกว่ามันเยอะอ่ะมันจะเสียจี้ฟรีเวลาตายนั่นเองนะครับเพราะงั้นผมว่าลดมา บี สาม น่าจะดีกว่าจะบอกว่าไว้รอตัวแน่นๆแล้วค่อยมาลงมันก็ไม่ได้เนาะถ้าเกิดเราผ่าน บี สาม ไปแล้วเนี่ยอินุเราก็บุกเอาไว้ขั้นสองไปแล้วก็คงไม่คิดจะมาลงอีกอันนี้มันเป็นการลงเพียงครั้งเดียวอะคุณ <laughs> ลงผ่านแล้วมันก็จบเลยอืมเดี๋ยวลองดูกันนะว่าเออสิบทีจะเป็นยังไงนะฮะกดคูณสองคูณสามไปเลยนะฮะ จะกดคูณสองคูณสามนี่เกมนี้ครับ จากที่เห็นว่าตายสองตัวตั้งแต่เวฟแรกแล้วนะครับ โอ้ อือหือ เอ้ยน่ากลัวมากนะ ดูอย่างนี้เนี่ยมันมีโอกาสแพ้อยู่นะบอกได้เลยเพราะว่าอินุไฟตัวอีกฝั่งอ่ะ มันสามารถ skill หนึ่งแล้วเอาเราตายได้นะครับอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดฟานตายผมว่ายังไงก็แพ้อ่ะแต่ฟานยังอยู่นะครับแบบ ถ้ายังอยู่อย่างเงี้ยก็พอมีลุ้นอยู่เออเดี๋ยวลองดูกันว่าจะผ่านไหมเพราะถ้าเกิดผ่านได้เนี่ยผมให้ ให้ว่าโอกาสผ่านสูงเลยนะอืมเพราะว่าเราเหลือสองตัวแต่ผ่านได้แหละ ไม่ธรรมดา ดูกัน ลุ้นจัด <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับตายไปแล้วเหลือเหลือ ลาพีสโซโล่ดูซิโซโล่ไหวไหมนะฮะ ก็เราเป็นธาตุน้ำด้วยครับถ้าเกิดว่าอินุไฟมันไม่ฉันไรเกินไปนะ skill หนึ่ง ห้าทีหกทีอะไรเงี้ยก็น่าจะผ่านนะเมื่อกี้แอบฉันไรอยู่นะโอ้โหติดคลิข้ามธาตุแล้วก็ออตีสามทีเมื่อกี้ บ่นไปก็ผ่านได้นะครับเออเอาจริงมันเราชนะธาตุด้วยแหละลาพีสมันชนะธาตุครับ เราหกดาวแล้วรูนฟรีด้วยผ่านได้ โอเครอบสุดท้ายแล้วนะฮะไหนดูซิว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่งนาทีสามสาม หนึ่งนาทีสิบสอง หนึ่งนาทีบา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 ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนาทีต้นๆนะฮะเวลาไม่แย่เลยแต่เอาจริงถึงนานกว่านี้มันก็ลงก็โอเคแหละครับเพราะมันลงแค่ครั้งเดียวเนาะเออร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จบเลยนานเท่าไหร่ก็ได้แหละนะครับแต่หนึ่งนาทีเนี่ยถือว่าไม่นานเลยนะโอเคมาก <laughs> แต่เห็นส่วนมากเนี่ยก็จะมีมอนตายเยอะห้องสุดท้ายมักจะเหลือฟานกับอาราพีทนะฮะสองตัวค่อยๆนวดแล้วลาแล้วฟานก็จะตายแล้วลาพีทก็จะ solo boss ถือว่าโอเคมากเลยลาพีทมัน solo boss ได้ นะก็ เผื่อใครนะครับมือใหม่ที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรลงอะไรนี้นะก็ลาพีทนี่แหละครับนะตัวแจก <laughs> จากภูเขาคาบีอะไรสักอย่างนะใช่ปะน่าจะใช่ เออลงเสร็จปุ๊บได้มาปั้นหกดาวใส่รูนให้ นะผ่านได้ชิลจ้าโอเคประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็เล่น ไอ ดี น้องเลียเอลเพลินๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน่าสนใจเราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ทำคลิปลงให้ดูกันเนาะสำหรับต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับติดตามตอนใน kitting จี แซด Channel